สรุปแล้วฌานเนี่ยของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นอจินไตยเกินกว่าที่จะคิด ผู้ที่มีฌานเป็นปกติมีฌานเป็นสามัญแล้ว คือได้ใช้ไฟปัญญาไฟฌานเนี่ยเผากิเลสหมด เผาอย่างเห็นเห็นเผาอย่างรู้รู้รู้ตัวเลยค่อยๆเผาตัวนี้เผาตัวนี้เผาตัวนี้อันตัวนี้เป็นกามตัวนี้เป็นโทสะตัวนี้เป็นโมหะ ตัวนี้เป็นหมดแล้วกาม หรือปฏิฆะภายนอก ทางตาหูจมูกลิ้นกาย ดับหมดแล้ว กิเลสหมดแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าหลับตาเข้าไปปฏิบัติธรรมลืมตานั่นแหละฆ่ากิเลสที่เป็นรูปราคะอรูปราคะ ที่เป็นภวะ ตัณหาหรือเป็นกิเลสภายใน ต่อไปอีกไม่ได้หลับตาลืมตาปฏิบัติกับเหตุปัจจัยที่กระทบสัมผัสในตาหูจมูกลิ้นกายอยู่นี่แหละ แต่ข้างนอกมัน ไม่เกิดแล้ว กระทบกระแทกกระตุ้นกระเทือนยังไงมันก็ไม่มีอาการแล้วกิเลสมันไม่ขึ้น สุจริตสิบห้าวิชาแปดหรือไตรสิกขานั่นแหละแต่ก่อนฌานมันไม่สะอาดเพราะมันก็ต้องทบกระทบสัมผัสกับกิเลสต้องทำงานต่อสู้กับกิเลส พอกิเลสหมดไปแล้วฌานก็ไม่ต้องต่อสู้กับกิเลสฌานก็คล่องตัวสบายเอาไปทำงานกัมมัญญาประภัสราโน่น ก็มารวมตกอยู่ที่มุทุธาตุ ตัวกลางของแกนจิตของตัวเอง เอาไปทำงานก็ดีมาก และต้องทำงานไม่ใช่ศาศาสนาพุทธฌานของศาสนาพุทธ เป็นฌานที่ได้แล้วเอามาใช้งานอย่างไม่ยากอย่างไม่ลำบากในฌานทั้งสี่ แล้วฌานของพุทธนั้นปฏิบัติไม่ต้องหาสถานที่ไม่ต้องมีปลีกเวลาไปปฏิบัติไม่ต้องเตะท่าตั้งกายตรงดำรงสติคงมั่นอะไรไม่ต้องไม่เหมือนเดรัจฉีของที่ไม่ใช่พุทธ ไม่ต้องหลับตา ฌานของพุทธปฏิบัติในชีวิตสามัญปกติ ปฏิบัติไปพร้อมกันกับชีวิตที่ทำอาชีพทำการงานทุกอย่างอะ พูดอยู่ คิดอยู่คิดอะไรแต่อะไรอยู่ แต่ไม่ใช่ฟุ้งซ่าน คิดอย่างสังกัปปะสัมมาสังกัปปะ ลืมตาอยู่ แล้วก็ปฏิบัติฌานไปในตัว ไม่ใช่ฌานอยู่ในที่มืด แต่เป็นฌานที่อยู่ในที่สว่างมีตาก็เปิดมีหูก็เปิด จมูกก็เปิดลิ้นกาย ใจเปิดหมด ไม่ได้ไปดับไปหยุดไปปิดฌานของพุทธไม่ต้องไปหาสถานที่ไม่ต้องไปหลับตาไม่ต้องไปเตะท่าทำการงานอยู่เรียบร้อยทำทุกอย่างได้เหมือนคนสามัญปกติแต่กิเลสมันถูกฆ่าไปตามลำดับไม่ต้องไปหยุด ไม่หยุดเลยมีแต่เหมือนนักรบฆ่าฆ่าฆ่าหยุดได้ยังไงนักรบไปหยุดเขาก็ฆ่าเอาสิ ฆ่ากิเลสอย่าง ธรรมดาธรรมชาติของนักรบที่ ทำร้ายศัตรูได้ ฌานคือเรื่องสามัญปกติที่ไม่มีนิวรณ์นิวรณ์ห้า เพราะฉะนั้นใครไม่มีนิวรณ์ห้าตราบใดเวลาใดก็แล้วแต่ แม้แต่เด็กๆแกไม่ประสีประสาแต่จิตของแก พอดีตอนนั้นมันไม่มีนิวรณ์อะไรเลย มันก็เป็นฌาน อาตมาก็เคยอธิบายมาแล้ว แต่เรายิ่งรู้และอ่านจิตเป็นด้วย การเป็นอาการยังไงพยาบาทหรือปฏิฆะเป็นยังไงมันไม่มีจิตเราฟุ้งซ่านก็ไม่มีจับตัวได้อยู่ทีนมิทะก็ไม่ได้แน่นเกินกำลังปฏิบัติกับมันไม่สงสัยเลยในของชัดๆอยู่นี่ปฏิบัติอยู่ไม่มีนิวรณ์ห้าในขณะนั้นไม่มีนิวรณ์ห้าของคุณนั่นแหละยังเป็นฌาน แต่ฌานของคุณจะเป็นปกติจะเที่ยงแท้เป็นสมาธิตั้งมั่นเป็นสมาธิตกผลึกจนกระทั่ง เที่ยงนิจจังทุวังสัสตังอวิปริณามธรรมังอสังหิรังอสังกุปัง จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าได้หรือเปล่า